ฝนดีขนาดพี่น้องเบิ่ง ข้าวกะเขียวขจี พู้นน่ะ เมฆมาอีกแล้ว ฝนดีคักพี่น้องปีนี้ อุ้ย สุดยอดเลย ละเบิ่งพี่น้อง เมฆมาก้อนบักใหญ่ มืดมาอีกแล้ว มืดมาอีกแล้ว จั่งแม่นฝนดีคัก เอ้ย เบิ่งแหน่ ก้อนบักใหญ่ แหล่ปื้อๆ มา พู้นน่ะ ตอนนี้กำลังริน คาดว่าอีกจักหน่อย ตกหนักแท้ๆ พี่น้อง ฝนดีเป็นตาหน่าย ฝนดี ฝนดี พู้นน่ะ ไฮ่นาก็เขียวว่าซั่น